รุ่นใหม่ล่าสุดของ Discovery เลยนะครับ มาใหม่เลยนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับผม วันนี้นะ มี Discovery มาใหม่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งมาเมื่อวานนะถึงเมืองไทยนะครับ เมื่อวานนี้เองนะครับ ตัวรุ่นใหม่เลยของ Discovery นะครับ นี่นะครับ Discovery ht หก ยี่สิบสี่ คูณ สี่สิบสี่ sfir ffp เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ เส้นเล็งขยายตามนะฮะ ย้ำเลยนะครับ เวลาเราซูมมากซูมน้อยเส้นเล็งมันก็จะใหญ่ตามตัวเลยนะครับ แท้มีใบเซอร์ตอนนี้นะ เวลาซื้อ Discovery หรือซื้ออะไรก็แล้วแต่ออนไลน์นะฮะ ต้องโทรหาพ่อค้าให้ได้นะฮะ แค่คุยทางแชททางไลน์ไม่พอแล้วนะครับ สิ่งที่แถมนะฮะ ตอนนี้ก็ทั่วไปเลยก็คือ ขาจับนะฮะ ฝาครอบกล้องข้างหลัง ฝากระดกด้านหน้านะครับ ท่อบังแสงนะฮะ ท่อบังแสงก็ใส่ด้านหน้านี้นะครับ มีแถมให้ฟรีนะครับ ไฟฉายคาดหัวระดับน้ำนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์คู่มือครบเลย วงล้อปรับหลาก็แถมให้นะครับ เดี๋ยวบอกเลยแล้วกันว่าการใส่วงล้อปรับหลาทำยังไง เดี๋ยวดู หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก่อนนะครับ สวยนะครับ ของแท้มีใบเซอร์นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด อัดแก๊สกันฝ้ากันฝุ่นกันน้ำนะครับ ทนทานสูง กระจกพวกนี้กระจกใสระดับ HD นะครับ นี่นะครับ ท่อบังแสงอ่าอ่าไม่ใช่ท่อบังแสง อันนี้คือเป็นวงล้อปรับหลานะครับสำหรับให้หมุนปรับหลาง่าย ถ้าใครไม่ใช้ก็ถอดออกได้นะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็หมุนนี่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ วงล้อปรับหลาถอดได้ใส่ได้นะครับ อ่า นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ คอท่อ สามสิบ มิลลิเมตรนะ คอท่อใหญ่ หน้าเลนกว้างนะฮะ หน้าเลน สี่สิบสี่ มิลลิเมตร หน้าเลนใหญ่กระจกใสระดับ HD นะครับ ระยะซูม หกถึงยี่สิบสี่ เท่าก็ประมาณนะครับ แปด เมตรจนถึง สองร้อย เมตรนะครับ ผมทดสอบให้ดูแล้วเนาะแต่ที่ทดสอบแล้วเกือบ สามร้อย เมตรเลยนะ เดี๋ยวไปดูหน้าคลิปนะ ผมทดสอบให้ดูแล้วที่หลังคาจั่วบ้านอของบ้านท่านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ เอช ที รุ่นใหม่ หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สิบสี่ sfir ffp เส้นเล็งขยายตามซูมด้วยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ ตัวซูมคือตัวนี้นะฮะ หมุนซูมนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ หมุนซูมง่ายนะครับ หมุนง่ายมากเลยนะครับ มีแง่งในการปรับซูมนะครับ มีไฟสีแดงในเส้นเล็งนะฮะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยไฟก็จะสว่างเข้มไปเรื่อยนะครับ หมุนไปเรื่อยมันก็จะดับนี่ตัวไฟนะครับ อันนี้ปุ่มปรับหลานะฮะ เวลาเราส่องไปเนี่ยนะครับ เปลี่ยนระยะการส่องระยะการยิงเนี่ย ให้หมุนหลาทุกครั้งภาพมันจะชัดนะครับ แล้วก็ถ้าใครสายตาสั้นสายตายาวสามารถหมุนตัวนี้ได้อีกนะครับเนี่ยนะครับ เพิ่มความคมชัดของเส้นเล็งได้อีกนะครับ เล่นง่ายย้ำว่าเล่นง่าย ปุ่มปรับขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะฮะปุ่มปรับซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นระบบปรับนอก ดึงขึ้นหนึ่งทีนะฮะหมุนปรับ ปรับเสร็จกดลงนี่ล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับ ระบบปรับนอก set zero ได้โดยคลายหกเหลี่ยมตรงนี้นะ set zero นะครับ ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ อัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้านะครับ ตัวนี้ใช้ระยะยิงไกลดีมากเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบ เมตรจนถึงนู่นสองสามร้อยเมตรเลยนะ สายล่าก็ได้ยิงเป้าสบายนะครับ เพราะเป็นเส้นเล็งขยายตามด้วยนะครับ ความยาวของตัวนี้นะ ผมวัดให้ดูเลยนะครับ เอาคร่าวๆเนาะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นิ้วครึ่งนะฮะ สิบสี่ นิ้วครึ่งก็ถือว่ากลางๆนะฮะ เป็นกล้องมาตรฐานทั่วไป อย่างที่ผมเคยบอกนะ กล้องที่ซูมไกลๆเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะกล้องติดปืนหรือกล้องส่องทางไกล ตัวที่ซูมไกลๆ ตัวมันจะยิ่งยาวยิ่งใหญ่เป็นเงาตามตัวนะครับ พวกซูมไกลแล้วกล้องสั้นๆนะไม่มีหรอกนะครับ นี่ครับ ชั่งให้ดูนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกจุดสอง ขีดนะครับ ก็ถือน้ำหนักอยู่ที่กลางๆ ไม่เบาและก็ไม่หนัก หกจุดสอง ขีดนี่คือกลางๆนะครับ ผมรีวิวแบบบ้านๆนะฮะ เราจะไม่ได้ใช้ภาษาเป็นทางการหรือภาษาวงการปืน รีวิวบ้านๆง่ายๆเลย อันนี้ คิว ซี ผ่านแล้ว มีรับประกัน หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทาง เพิ่มค่าส่งนิดหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ เวลาผมมีสินค้าอะไรดีๆ ผมจะมาแนะนำนะ เน้นย้ำนะของผมมีแต่ของดีนะครับ สวัสดีครับผม